สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองน่าน มีภารกิจหลากหลายในการพัฒนาให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน จึงได้นำระบบพัฒนาการทำงานของเจ้าหน้าที่ เพื่อให้เกิดความชัดเจนของการทำงานในเชิงบูรณาการ กับหน่วยงานต่างๆ โดยนำแนวทาง ที แอนด์ วี System มาดำเนินงานเป็นหลัก และได้พัฒนาปรับปรุงให้สอดคล้องเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ และสถานการณ์ต่างๆในปัจจุบัน ซึ่งมีเป้าหมายในการดำเนินงานในสองประเด็นคือ หนึ่ง งานตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เช่น สพก แปลงใหญ่ AgriMap เกษตรทฤษฎีใหม่ Smart Farmer และ Young Smart Farmer สอง งานตามภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตร เช่น โครงการพระราชดำริ ส่งเสริมงานด้านพืช ส่งเสริมงานด้านสถาบันเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน และงานอื่นๆตามยุทธศาสตร์จังหวัด ระบบ ที แอนด์ วี System ประกอบไปด้วย ห้า องค์ประกอบ ดังนี้ หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้ Training เป็นระบบที่มุ่งเน้นการสร้างกระบวนการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาบุคลากร ในด้านสมรรถนะ ด้านวิชาการ ด้านแผนงานโครงการ โดยจะมีการถ่ายทอดความรู้ต่างๆ ผ่านระบบเวทีส่งเสริมการเกษตรในทุกระดับ สอง การเยี่ยมเยียน Visiting เป็นการพบปะกับเกษตรกร ทั้งในลักษณะกลุ่มและรายบุคคล มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกร มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง การถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เหมาะสม และการติดตามผลการดำเนินงานของโครงการต่างๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองน่าน ได้เยี่ยมเยียนเกษตรกร ทั้งรายบุคคล และลักษณะกลุ่ม ดังนี้ งานตามนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยได้ติดตามการดำเนินงานของ Young Smart Farmer อำเภอเมืองน่าน นายภาคินขุนนิรงค์ เกษตรกรที่มีการพัฒนาและเพิ่มมูลค่าของสินค้าด้านการเกษตร ไผ่ซางหม่น โดยนำมาสลักลวดลายต่างๆบนแก้วไม้ไผ่ ซึ่งสามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้เป็นหลายเท่าตัว นอกจากนี้เกษตรกรเองยังได้พัฒนาพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ต้นแบบ โคกหนองนาโมเดล เป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อให้เกษตรกรที่สนใจเข้ามาศึกษาได้
ก็ตอนนี้ก็เป็นการ ที่ร้านของผมนะครับ ก็ฟาร์มของผมก็จะเน้นเรื่องไผ่ซางหม่นก็จะมีการแปรรูปผลิตภัณฑ์เพิ่มมูลค่า ของสินค้าก็คือถ้าขายลำไผ่หนึ่งลำมันก็ได้หลักสิบครับ แต่ถ้าเรามาแปรรูป ตัดเป็นแก้วขายความสด ขายความเขียวอย่างเงี้ยมาแกะลายอย่างเงี้ยก็หนึ่งลำ ลำไผ่หนึ่งลำก็ได้หลักร้อยขึ้น แต่ถ้ามาวาดรูปลำไผ่ที่แก่ มาวาดรูปใส่ ทักษะเชิงศิลปะเข้าไปก็จะได้เกินหลักพันครับ ก็
ในส่วนของการเยี่ยมเยียนในลักษณะกลุ่ม นอกจากจะพบปะเกษตรกรในกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรกรต่างๆแล้วนั้น สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองน่าน ยังได้ดำเนินงานตามภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตร ตามโครงการพระราชดำริ โครงการอาหารกลางวัน โรงเรียนบ้านห้วยลู่ ตำบลเสนียน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน โดยได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการเกษตร และสนับสนุนปัจจัยการผลิตในด้านการเพาะปลูกรวมทั้งถ่ายทอดความรู้ด้านการแปรรูป ทำเค้กกล้วยหอม ให้นักเรียนสามารถประกอบเป็นอาชีพหลัก และเป็นอาชีพเสริมได้ นอกจากนี้แล้ว เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองน่าน ได้จัดกิจกรรมให้เด็กในโรงเรียนบ้านห้วยลู่ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ห่างไกล ในถิ่นทุรกันดาร ให้ได้มีกิจกรรมนันทนาการ พัฒนาให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์ และกล้าแสดงออก สาม การสนับสนุน Supporting เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ การปฏิบัติงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ให้มีขวัญกำลังใจ สมรรถนะ อุปกรณ์ และอาคารสถานที่ที่พร้อมให้บริการ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองน่าน ได้ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณอาคารสำนักงาน ให้เป็นแปลงสาธิตการทำพืชผักสวนครัว เช่น การปลูกผักยกแคร่ การปลูกผักโดยปลอดสารพิษ การทำโรงเรือนปลูกผัก และแปลงสาธิตการปลูกผัก เพื่อให้เกษตรกรที่ติดต่องาน ได้นำไปปรับใช้เป็นตัวอย่างในการทำการเกษตรของตนเอง สี่ การนิเทศงาน Supervision เป็นการติดตามงานในพื้นที่ว่ามีความสำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์และมีประสิทธิผลหรือไม่ ตลอดจนเป็นการสนับสนุนการปฏิบัติงานในพื้นที่ให้สามารถแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้อย่างรวดเร็ว ห้า การจัดการข้อมูล Data Management แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ คือ หนึ่ง การจัดการข้อมูลสารสนเทศ เป็นการจัดให้มีระบบจัดการฐานข้อมูลต่างๆ ให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนงาน โครงการ ตลอดจนพัฒนางานส่งเสริมการเกษตร ได้ตรงกับความต้องการของเกษตรกร สอง การจัดทำแผนพัฒนาเกษตร ซึ่งมีสองระดับ คือระดับตำบล ระดับอำเภอ นอกจากนี้ยังมีการจัดทำแผนการผลิตของเกษตรกร หรือ ไอ เอฟ พี พี สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองน่าน มีความมุ่งหวังในการดำเนินงานพัฒนาแก้ไขปัญหาให้เกษตรกร ตามวิสัยทัศน์ของกรมส่งเสริมการเกษตร เป็นองค์กรที่มุ่งมั่นในการส่งเสริมและพัฒนาให้เกษตรกรอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน